มันจะเป็นชั้นๆชั้นนะ
เป็นชั้นๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไหนคะ
บ้านปายนา
ร้านป้าไปนา
ร้านบ้านปายนาโอเคหิวยังคะ อ่ะไปงั้นเดี๋ยวเราไปเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ อ่าเป็นไงคะน้องมีน วันนี้หนูกินอะไรคะเนี่ยตอนนี้ หมูสะเต๊ะเมื่อกี้ระหว่างที่มาม่าไป ถ่ายรีวิวรอบๆน้องมินกินไปบ้างแล้วแสดงว่าอร่อยใช่ไหมคะคุณตากินน้ำอะไร
มะพร้าว
ตากินน้ำมะพร้าวป๊ากินน้ำมะพร้าวนี่ค่ะ อเมริกาโน่ยูสุอ่ะหอมมากเลยเนี่ยดอกเนี้ย ไม่แก่ ไม่มีใครแก่เลย น้ำส้มส้มอร่อยส้มอร่อยกาแฟก็หอมนี่นี่บ้านปลายนาน้ำมะพร้าว
มาแล้ว มาผม
อ่า โอเคเดี๋ยว เลอะน้ำแล้วเหรอ
หนูจะไปแตะดิหนูตรงน้ำน้ำโดนน้ำเอา
อ้าวเท้าเลอะน้ำซะงั้นแล้วนั่งขัดสมาธิก็ได้ข้างล่างเป็นน้ำนะคะนี่ นี่นะ ใครขายาวระวังนะคะ มาแล้วอาหารมาพอดีเลย
อันนี้เป็นน้ำยาปูเล็กนะ
น้ำยาปูมาเลยค่ะพอดีรีวิวเลยอันนี้
เดี๋ยวถอดถุงเท้าไปตากแดดนะจะได้แห้ง
พ่อไม่เป็นไรมั้งฮะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวปิวไม่เป็นไรครับ
น้ำยาปูเล็ก
พ่อ
อันนี้ข้าวอะไรคะ
หมูกระเทียมของพ่อ
หมูกระเทียม
เยอะมากเลย
น่ากิน
เอ้ยต้องมีระวังนะน้ำยาปูน้ำหอม
ประคองไว้นะประคองไว้นะ
ครับผมไปนะ
ยำไปนาไกลไหม
ไปน้องมิน
อ่าอันปลายนาไม่ใช่ปลายนา
ต้องนั่งงูเหลือมขึ้นมาด้วยป่ะเนี่ยดีไหม
อ่า ผัดไทยโอเค อ่ะเดี๋ยวเราขอตัวไปกินกันก่อนแล้วค่ะ โอเคไหมคะน้องมิน โอเค
กินเครปเค้ก
อ่าเดี๋ยวตอนนี้น้องมินกินอะไรอยู่คะเขาเรียกว่าเค้กอะไร
เครปเค้ก
เครปเค้กใช่ไหมไอ อ่าไหนเป็นไหนรีวิวซิเป็นไงบ้าง
นี่
อร่อยไหม
อืม
เป็นไงคะ
รสชาติเป็นไงครับหวานมัน
หวานมัน หวานไปไหมหรือกำลังดี
อันนี้ให้เต็มร้อยเลย
อื้อหื
ร้อยเปอร์เซ็นต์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 
อ
โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลย
อืม อันนี้น้องไอ้น้องมินต่อด้วย เหงื่อดิ ต่อด้วยไอติมวานิลา ร้านนี้เป็นไงคะผ่านไหม สามผ่านเลยไหม สามผ่านงง
ไม่
<laughs> อ้าวทำไมไม่สามผ่านอ่ะ ผ่านไหม
ผ่าน
อ๋อสิบผ่านโอ้โห เยี่ยมเลยป๊าป๊ามากิน ขนมจีนน้ำยาปูต่อ งำ เอ่มอ่าสำหรับวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้านอะไรนะครัวปายนาใช่ไหมคะตอนแรก
บ้านบ้านไปนะ
อ้าว <laughs> เอาใหม่สำหรับวันนี้นะคะ
บ้านไปนะ
เออเรามาอยู่กันที่บ้านร้านบ้านปายนานะคะตอนแรกหมอมาเข้าใจว่าชื่อร้านบ้านปลายนาไม่ใช่นะบ้านปลายเลยนะปอายอปายนะคะอ่าสำหรับร้านนี้นะคะก็บรรยากาศดีมากนะแต่ว่าถ้ามาช่วงกลางวันเนี่ยต้องถ้าเกิดว่าใครจะมาเดินถ่ายรูปนะคะต้องเอาหมวกติดมาด้วยนะคะสำหรับเรื่องอาหารเป็นยังไงบ้างคะน้องมิน
เอาเอา
ให้เท่าไหร่ดี
ตอนนี้ไม่มีคนอยู่บ้านแต่ว่า
ให้มีเต็มร้อยให้เท่าไหร่ดี
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะโอเคแสดงว่าร้านนี้อร่อยมากนะคะแล้วก็ส่วนเวลาเปิดปิดแล้วก็เบอร์ติดต่อยังไงเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณแม่บ้านๆหรือ Simply Mommy Note ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ อ่าบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบาย
อาจารย์อาจารย์อาจารย์